จำได้ไหมครับที่ผมให้คนดูช่วยคอมเมนต์นะครับแบบว่าเลือกแบบให้ผมเล่นซองควงตัวไหนต่อดีอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นนะผมก็ไม่ได้ทำมาหลายวันเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะคลิปนี้ผมก็เลยแบบว่าจะเล่นแม่งสามก็บอกเลยไม่ว่าจะเป็น เอ็ม หนึ่ง แปด เจ็ด Cupid หรือซองเอ่อ Anniversary นะครับผมแล้วก็เป็นซอง Summer นะครับผมนะก็จะได้แบบว่าเฮ้ยอัดแม่งทีเดียวเลยแล้วกันจะไปแยกทีละคลิปทีละคลิปก็ยังไงอยู่เหมือนกันนะอืมก็เลยเอาเป็นแบบว่ามัดรวมเลยแล้วกันนะครับก็ต้องขอโทษคนดูแล้วกันแบบว่าเฮ้ยสุดท้ายก็เปิดหมดเลยแล้วให้กูเลือกทำไมตั้งแต่แรกนะครับผมนะเออก็ต้องขอโทษแล้วกันครับก่อนที่ครับไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในช่อง TAPLAYGAME มาด้วยนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่ดูจัดให้นะครับไปลุยกันซองตัวนี้นะครับมาใครชอบซองตัวนี้คอมเมนต์เลยนะครับผมนะใครชอบซอง Summer คอมเมนต์ใครชอบซองคิวปิดคอมเมนต์เลยนะครับผมนะจริงๆผมอยากจะรู้ว่าแบบเฮ้ยในบรรดาคนดูช่องผมเนี่ยที่ดูคลิปผมอยู่เนี่ยอยากจะรู้จริงว่าไอ้สามซองโคตัวเนี้ยแบบแฟนคลับแบบว่าแฟนคลับแบบกระบอกไหนแบบมันเยอะสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะรู้จริงๆอ่ะผมก็แรกเลยผมชอบตัวนี้จริงๆแต่ว่ามันก็ยากเหมือนกันเอาจริงๆผมก็ชอบคิวปิดนะแต่ว่า Summer ก็ไม่เท่าไหร่ผมไม่ค่อย Summer สำหรับผมผมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าซองตัวเนี้ยเออซองตัวเนี้ยชอบเลยในบรรดาสามกระบอกนะเออมาขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับที่อนุญาตนะครับให้ผมเอามาเล่นนะครับเกรงใจอยู่นะ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะครับมันเป็น ไอ ดี รองเขาโอ๊ยนึกว่าจะโดนยิงตูดตายแล้วกูซองควงนี่มันเป็นอะไรที่แบบเวลาควงนี่มันผมรู้สึกว่ามันแบบมันโอเคที่สุดแล้วจริงชอบมากกว่าซองซอมบี้ก็ตรงที่เรื่องความควงของมันนี่แหละไม่งั้นก็จะเรียกซองควงเหรอนี่แหละมันคือปืนอีกหนึ่งกระบอกในตำนานของ pb เลยนะครับที่แบบที่แบบว่าโอ้โหมันมีความที่แบบเท่ว่ะอะไรอย่างงี้เออเกมอื่นๆมันก็มีควงเนาะแต่ว่า pb นี่เป็นเป็นเกมเก่า <laughs> เออเกมอื่นมันก็มีแบบมีมีแหละซองควงมันก็ควงเงี้ยแหละเท่ๆแต่สำหรับผมผมยังไม่เจอเกมที่แบบว่าควงซองแล้วแบบเท่า pb เลยหมายถึงเรื่องความเร็วของแม่งเนี่ย <laughs> เรื่องความเร็วและเรื่องความโกงของเกมเนี่ยโอ้เกมนี้นี่ลูกซองแม่งโคตรโกงเลยนะอืม อ้าวโดนระเบิดอีกแล้ว ยืมซองควงหน่อยดิไม่ใช่อะไรแม่งกระสุนจะหมดนะครับ ต้องใส่ไอเทมจำนวน แบบเพิ่มจำนวนลูกกระสุนไม่ได้เปิดมาฮะ ดูดิโอ้โหเกินไป เล่นไอดีเขานี่กูลั่นแท้ มันเปิดหรือเปล่าวะหรือมันมีเท่านี้วะ ซองควงมันไอ้นี่ด้วยไงกระสุนมันสิบนัดไง โหฝั่งตรงข้ามไม่ออกบ้านเลยวะออกไม่ได้เหรอ ทีมเราตึงขนาดนั้นเลยเหรอ สามารถคุมเกมได้ขนาดนี้เลยเหรอทีมกู ดูดิครับ ดูดิครับออกมาบ้านคือโดนฮะ นี่เอ้า แมทคิว ขออนุญาตใช้ระเบิดละกันเก็บไว้มันก็แบบเดี๋ยวระเบิดมันบูดนะฮะหม้อทอมของกู หม้อทอมนะฮะใส่ฟักทองเฮ้ย เกินไป เฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง ซอยเพื่อนเรานายก็โดนเราซอยโอ้หัวแตก นั่นแหละซอยเพื่อนเรานายก็โดนเราซอยไปด้วยนะครับเฮ้ย เฮ้ย ตาแรกนะก็บอมบอมคำคำมาก่อน โอ้โห โดนเลยเกคิง <laughs> เกคิงอ่ะโดนโดนเลยอ่ะ เอ๊ะทำไมไอดีนี้ไม่มีแคสวะ ไม่ใช่ที่ที่ทักไม่ใช่อะไรรอบที่แล้วมีแคนปะวะ <laughs> น่าจะไม่มีหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวจบนี่ไปหาเข้าแคนที่มี แคนฟรีแล้วกัน เอ้ยอะไร เล่นเหรออุ้ยไม่โดน เล่นเหรอฮะเล่นเหรอเล่นเหรอ บนบ้านเพียบ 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 นะครับ เก็บหมดครับผม ยังไงอืม ระเบิด ลอยไปเลย บ่ามาเรื่อยเลยระเบิด <laughs> เอ้า ยิงไปเมื่อกี้ตอนแรกผมไม่เห็นนั่นนะ ผมยิงไอ้นี่เฉยๆสุ่มเฉยๆตัวเนียนกับต้นไม้เกิน โอ้โห ตัวเนียนมาก ออกบ้านมาก็โดนหมดอะจริง นะครับโอ้โหไม่ต้องตัดเลยกู <laughs> พูดตรงๆเลยไม่ต้องตัดเลยกูมา แอร์ซอง anniversary มันไอ้นี่เกินไปละมันเขาเรียกว่าไงนะมันเฉิดฉายมากเกินไปละเดี๋ยวซัมเมอร์มาแล้วน้องซัมเมอร์เนี่ย เห็นคนเม้นเยอะอยู่นะ ซัมเมอร์เนี่ยคือมันมียังไงซองตัวนี้เนี่ยลองบอกสิมันมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมที่เวลายิงมันเป็นน้ำน้ำป่ะเวลาโดนยิงมันแบบน้ำมันแตก นะน้ำแตกเต็มหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ ขอได้จ้า <laughs> ขอทางหน่อยจ้า อืมใช่ปะหรือว่าไม่ใช่ปะ <laughs> จำผิดซีรีส์ ไม่น่าใช่หรอกมั้งเนี่ยเวลายิงออกไปยิงโดนศัตรูมีแต่เลือดทั้งนั้นเลยเนี่ยกูจำผิดซีรีส์เนี่ย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดดูตรงในรายละเอียดเขาจะมีบอกนะครับ เออ
Blue team win.
อ่าสามสิบเก้าคิวตายห้านะครับผมตาแรกนะครับอ่าซัมเมอร์ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับสรุปกูจำผิดซีรีส์จริงๆด้วยนะครับซัมเมอร์ไม่มีเอฟเฟกต์ กูจำผิดซีรีส์จริงๆนะครับ อ่ายิงคำๆต่อนะครับ ถามทุกตาแหละ เฮ้ยเฮ้ย โอ้บ้าไปแล้วเอ้ยซ้ายซ้ายบ้านซ้ายบ้าน โอ้ยแมทคิว หนึ่งเอาหนึ่ง โอ้โห โอ้โห เรียงอะไรพี่ โดนไม่โดนนะดูเอาแล้วกันนะ โอ้โหโดนไม่โดนนะ โอ้โห สถานการณ์ในห้องนี้นะครับฝั่งน้ำเงินไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าดีเราคงได้เล่นดีๆแล้วล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีแล้วล่ะอย่างน้อยเขาก็ได้โถมได้ดันมานะครับ อ่า เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว ว้าย ตัวอื่นมันแท้ โอ้โหซอมบี้นะครับ แหมน่าสนใจน่าสนใจต่อกันไหมอีกสักหนึ่งตานะครับกับห้องนี้ เดี๋ยวเล่นซองซัมเมอร์ครึ่งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจับคิวปิดเลยนะครับ คิวปิดสิบสองนัดเอ้ยหรือจะ ยังไงดี เดี๋ยวจับ Anniversary อีกรอบดีไหม ยิงกับซองซอมบี้นี่คือ ต้องหามุมต้องหาโอกาสดีๆหน่อยนะครับ เนี่ยระยะนี้คือโอ๊ย โอ้โห ไม่มีใครจัดการแกเลยอ่ะ ไม่มีใครจัดการเลยอ่ะแกวิ่งไปยังไงยังไม่รู้เลยอ่ะอืม โอ้ยดูเลือดกูดูเลือดกู น่าสนใจน่าสนใจ อ้า นัดไม่ตาย อ๋อเมื่อกี้คือ ที่ยิงตาแรกที่วัดวัดกัน สรุปเขาไม่ได้อ่ากู คือตาแรกเขาไม่ได้เล่นซอมบี้ใช่ไหม ดีดีดูเดือดดี โอ้แป๊บนึงยัดกระสุนก่อนกระสุนเราเสียเปรียบ มา คิวปิดเลยแล้วกันแม่สถานการณ์ทีมเราก็สู้ๆแล้วกันนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แต่เราก็ต้องบอกกับตัวเองเหมือนกันว่าต้องสู้ๆนะครับนี่มาเป็นไงสิบสองนัด เออเพิ่มมาสองนัดแต่ก็ทำให้ มีผลต่อการเล่นเหมือนกันนะครับอืม โอ้โหตัวกระพริบแม่ตัวไอดอล
Fire in the hole!
เฮ้ย อะไรวะ กูทำอะไรอีกแล้วเนี่ย มาไม่เป็นไรครับหลุดก็ช่างมันละกัน เราก็มาเล่นดาบระเบิดเลยละกันนะครับ ดูจากสถานการณ์ฝั่งนู้นแล้ว นะครับยศดาวฝั่งตรงข้ามนี่ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับ ต้องระวังให้ดีที่สุดแล้วผม ยิงไปงั้นละกู คุมโซนไว้คุมโซนไว้ ไม่งั้น หัวจะหลุดออกจากบาร์ โดยเฉพาะกูหัวแตกง่ายมากหัวแตกโคตรบ่อย เฮ้ยเอหลุดเฮ้ย เฮ้ย no กระสุนหมดก่อนอ๋อ ผมไม่คิดว่ามีคนวิ่งเข้ามาเว้ย แม่ทีมเราก็คนตั้งเยอะดูสิครับไปอยู่ไหนกันไปอยู่ A เอ้ย ไม่อยู่ B เอ๊ะ ทีมเราก็คนตั้งเยอะไม่ดู A เนี่ย A ก็มีคนดูแหละแต่น้อยมากเลย อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งทั่วๆเลยแล้วกันนะครับ เออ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 ไม่เอาไม่เอา ดูการสับพี่ด้วยดูการสับพี่ด้วย ไม่เอา โอ้ยอะไรกูเล่นไม่เป็น ดูดิ คนอยู่กันเยอะจริงนะแต่หลุดง่ายชิบหายเลยเฮ้ย อะไรนี่ เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ โดนยัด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 ไป รอคุมนี่หว่าก็ดูดูจากสถานการณ์แล้วแบบ หลุดง่ายมากเลย เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ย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  อุ้ย วู้ ไม่โดนระเบิดสุดได้อย่างไร หือ สวยขอบคุณที่ยิงคนหนึ่งดูดิ ความโกงของเบเล่ผมไม่รู้นะนะว่ามีคนหนึ่งผมยิงเช็คเฉยๆนะ เหลือใครวะ เหลือคิวปิดเยสคิวปิดกับซองคิวปิด รอเนี่ยแหละ เอ้า กูจะกด F หันหลัง ไปกดทิ้งปืนอีก อืมผมเปล่าแอคนะพี่ผมไม่ได้แอคนะพี่ แต่ก็นึกว่ากูแอคเนี่ย แต่จริงๆแต่จริงๆสถานการณ์ผมน่าจะอยู่ฝั่งนู้นมากกว่านะครับ เพราะฝั่งเราซองแหละก็บอกมากเลยโอ้จะที่หนึ่งหัวห้องเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่เอาเพื่อนไม่เอา ผมเล่นโอเอไม่เป็นแบลซองมาแลกซองอ่ากวนตีนนะได้กวนตีนแล้วกวนตีน เฮ้ย ชิบหายแล้ว อ้าวไม่อยู่แล้วเหรอวะ โอ้หลังก็บอกเลยเฮ้ยกลางช่วยกูดูหน่อย โหอยู่มุมนี้แตกแน่คนดู ยิงน่ากลัวชิบหายซอมบี้ ช่วยกูด้วยใครเป็น เอ เอฟ เค วะ โอ้ถ้ากระสุนเยอะกว่านี้นะกูจะไปลองยิง ลองดักยิง จะลองยิงแฮกดู กระสุนไม่พอแล้วค่ะเพราะยิงแฮกยิงเล่นไปหมดแล้วค่ะ โอ้กลางเยอะคนดู ใครเป็น เอ เอฟ เค วะกู กูโกรธที่ผายเลยจังหวะเนี้ย โอ้เก่ง เก่งค่ะเก่ง เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ แป๊บนึง เอา อุตส่าห์ไม่ไปเอาวิ่งมาจะวิ่งมาเอาผมหมอ เหลือคิวปิดคนเดียวคิวปิดอยู่ไหนจ๊ะ อันนี้แล้ว มาโดนหม้อท่อมคิวปิดต้องโดนหม้อท่อม เสร็จนะครับจบด้วยหม้อท่อมนะครับผม <laughs> ห้องโนเกรียนไหมล่ะโนเกียหรือเปล่าไม่รู้แต่กูเล่นไปแล้วนะครับ เงียบจัง ทรงนี้ ไม่น่าจะดันมาแบบ ปุบปับแน่นอน ไปดูตรงกลางก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องเล่นล่าสุดกูไม่ต้องเล่นแล้ว อือหืออือหือ
Protection. Blue team win.
ก็ที่หนึ่งทีมกูเล่นซะ เรียบร้อย เอาอยู่คนเดียวเอ้ยอะไรวะนะ <laughs> มาเล่นกันอีกรอบนึงแล้วกันตอนแรกจะเล่นเดธแมทแหละนะครับ เพราะว่า เล่นซองนี่คนดูน่าจะชอบเดธแมทมากกว่าวางระเบิดหรือเปล่าอันนี้ลองคอมเมนต์ดูนะเออนี่อยากรู้เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ ชอบเล่นเดธแมทมากกว่าวาระเบิดนะครับเพราะว่าดาบวาระเบิดนี่เอาจริงๆนี่มันพูดยังไงเดีย ลูกซองอ่ะคือเวลาเล่นอ่ะเวลายิงอ่ะด่านไหนมันก็สนุกหมดแหละแต่ว่าเดธแมทมันยิงได้เรื่อยๆไงวาระเบิดนี่มันต้อง เนี่ยมันคือตายแล้วมันตายตายแล้วมันก็ต้องรอในรอบต่อไปนะเว้ยมันไม่ได้เกิดทันทีไงเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับผมคาเก้าแปดฝั่งตรงข้ามแม่นขนาดนี้กูจะเล่นยังไงวะเนี่ย คาเก้าแปดยิงกูนัดเดียวกับกูนี่แม่งยิงลุ้นเลยว่า ใกล้ไกลนี่ยิงหลายนัดเหมือนกัน อ๋อรอรอคนเปิดแล้วพี่ แป๊บนึง นี่ไงรอคนเปิดแล้วกูถือระเบิดไง
Chain headshot.
แม่มเอ้ยกูเกือบตาย
Triple kill.
โอ้ยอืมโอ้กูโดนยิงตูดอีกเฮ้ย อุ้ยโหตกใจ ตกใจเลยเมื่อกี้ เฮ้ยหลังบ้านเราจะเข้าหรือเปล่านะ
Double kill.
เข้าบีแล้วกันผมว่าบ้านเราอะเข้าแล้วไป
Triple kill.
เห็นไหมบ้านเราเข้าแล้ว อย่างที่กูคิดเลย
Chain killer.
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะ เฮ้ยเอ้า เอ้ยเหลือกี่คนอ่ะอ๋อเพื่อนเราก็อยู่โอ้อยู่นี่สองคน เอ้าโกฟรีเลย
Bomb defused.
อ้าว
Blue team win.
เรียบร้อยเออจบอะไรมาน่ะ <laughs> อะไรมาน่ะเมื่อกี้อะไรวะ จบเลยนะครับ <laughs> อีกคนนึงก็ไม่รู้เลยอีกคนนึงก็งงๆอยู่ไม่ยิงไม่อะไรสักทีเออโอเคโอเคก็ตามนั้นนะครับขำๆสนุกสนุกกันไปนะครับผมนะก็นะครับคลิปนี้อาจจะไม่รู้ว่าจะยาวสะใจหรือเปล่านะครับก็พยายามที่จะทำให้มันยาวนะครับแต่ถ้ายาวมากไปผมก็ลงคลิปช้าไงคนดูเอาจริงๆที่แบบ คอมเมนต์กันมาว่าอยากให้ทำคลิปยาวๆหน่อยเอาจริงๆผมผมรับรู้เลยแต่แบบพูดพูดพูดไงดีอะแบบ ช่วงเวลาที่ผมเล่นที่ผมอัดเนี่ยมันก็แบบ มันก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่แบบว่าแบบ ไม่ใช่ช่วงเช้าไม่ใช่ช่วงกลางวันเงี้ยเป็นช่วงบ่ายๆเออช่วงเย็นๆเออช่วงเย็นๆนะครับเออ ก็คือผมว่างช่วงนี้นะครับแล้วโอ้โห กว่าจะได้เล่นเสร็จกว่าจะอัดตัดลงอะไรเงี้ยเออเนี่ยโอ้มันก็นานนะครับเข้าใจนะครับแต่ถ้าทำให้มันยาวได้ผมทำแน่นอนนะครับผมอ่ะขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm